อินโดนีเซีย ประชาชนเปิดโหวตไม่ทนกับนักการเมือง เพื่อนๆ เคยได้ยินไหมครับว่า เวลาประชาชนอดทนไม่ไหว มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ อินโดนีเซียกำลังเป็นตัวอย่างสดๆ ร้อนๆ ที่เราคนไทยควรจะมองดูแล้วถามตัวเองว่า ถ้าเมืองไทยเป็นแบบนั้นบ้างเนี่ย เราจะรับกันไหวเหรอ จุดเริ่มต้นไฟประท้วง เรื่องมันเริ่มจากกฎหมายแรงงานใหม่ที่ถูกดันโดยรัฐบาลอินโดนีเซีย กฎหมายที่แรงงานมองว่าไม่ยุติธรรม กดหัวคนทำงาน ประชาชนรู้สึกว่าถูกบังคับให้ต้องทำงานหนักขึ้น แต่ได้สิทธิน้อยลง ที่สำคัญคือการผ่านกฎหมายนี้เหมือนเสียงประชาชนไม่เคยถูกรับฟัง วันที่ 25 สิงหาคม 2024 ไฟประท้วงลุกขึ้นจากจาการ์ตา เมื่อประชาชนจำนวนมากรวมตัวกัน เพื่อประท้วงต่อต้านเบี้ยเลี้ยงค่าที่อยู่อาศัยรายเดือนสำหรับ สส ที่สูงถึง 50 ล้านรูเปียห์ หรือประมาณ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำในจาการ์ตาเกือบ 10 เท่า จากนั้นก็แพร่ไปทั่วประเทศ และนี่ไม่ใช่การเดินขบวนแบบสงบเรียบร้อยนะครับ แต่มันคือการรวมตัวของคนที่หมดความอดทนจริงๆ จุดเปลี่ยน เหตุไรเดอร์ถูกชนเสียชีวิต วันที่ 29 สิงหาคม วันที่ทุกอย่างปะทุแรงกว่าเดิม มีข่าวไรเดอร์ถูกชนเสียชีวิต โดยที่ผู้ก่อเหตุถูกสงสัยว่ามีเอี่ยวกับชนชั้นนำทางการเมือง เรื่องนี้มันเหมือนน้ำมันราดกองไฟ เพราะคนที่อดทนอยู่แล้วยิ่งโกรธแค้น ประชาชนถามว่าทำไมกฎหมายเอื้อแต่นายทุน ทำไมชีวิตคนเล็กๆ ไร้ค่า แล้วทำไมคนมีเส้นสายถึงไม่ต้องรับผิดชอบ ความโกรธสะสมตรงนี้แหละที่เป็นระเบิดเวลาจริงๆ ประชาชนบุกบ้าน สส กลายเป็นสนามอารมณ์ จากการชุมนุมบนถนน มันเลยไปถึงบ้านพัก สส หลายคน ประชาชนบุกเข้าไปเผาบ้าน บุกทำลายข้าวของ ยึดรถหรู มีคลิปออกมาว่ามีคนขนหุ่นไอรอนแมน ของเล่นราคาแพง ออกมาวางข้างถนนประหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเขากำลังฉีกหน้าความหรูหราของนักการเมือง บ้านของนักการเมืองหลายหลังกลายเป็นเหมือนสมรภูมิ ประชาชนตะโกนด่าหน้าบ้าน ตีประตู ทำลายเฟอร์นิเจอร์ เหมือนจะบอกว่านี่แหละความโกรธของคนจนที่ถูกกดมานาน ไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเสียหาย จากเหตุการณ์รุนแรง มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 7-8 ราย และบาดเจ็บอีกหลายร้อยคน โดยเฉพาะในจาการ์ตา มีผู้บาดเจ็บถึง 700 คน ในจำนวนผู้เสียชีวิตได้แก่ สามรายเสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้อาคารสภาในเมืองมาคาซา ซึ่งผู้ประท้วงเป็นผู้จุดไฟเผา หนึ่งรายเสียชีวิตในเมืองมาคาซา หลังถูกกลุ่มผู้ประท้วงรุมทำร้าย โดยเข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง หนึ่งรายเป็นนักศึกษาในยอกยาคันตา ที่เสียชีวิตระหว่างการปะทะกับตำรวจปราบจลาจล หนึ่งรายเป็นคนขับรถสามล้อ วัย 60 ปีในเมืองโซโล ที่หมดสติหลังถูกแก๊สน้ำตาและเสียชีวิตในโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีประชาชนอย่างน้อย 20-23 รายสูญหายไป แต่มีรายงานว่าตำรวจปะทะกับประชาชนมีผู้บาดเจ็บอย่างมาก และมีผู้เสียชีวิต เหตุการณ์มันรุนแรงเกินกว่าจะเรียกว่าการประท้วง แต่นี่คือการปะทุของความเหลืออด ความลุกลาม จาการ์ตา สุราบายา เมดัน ความรุนแรงไม่ได้หยุดที่เมืองเดียว จาการ์ตา สุราบายา เมดัน เมืองใหญ่ของอินโดนีเซียต่างก็มีม็อบโกรธแค้น ทุกแห่งมีภาพคล้ายกันคือ ประชาชนปะทะตำรวจ เผาสถานที่ราชการ ยึดสัญลักษณ์รัฐ แล้วถามจริงๆเหอะครับ ถ้าบ้านเราถ้าเกิดขึ้นบ้างจะเอาอยู่ไหม หรือว่านักการเมืองไทยยังคิดว่าประชาชนไทยใจดี ยอมทนได้ตลอดไป ผมบอกเลยนะครับ อย่าประมาทใจคนไทยนะครับ รัฐบาลอินโดตอบโต้ รัฐบาลอินโดประกาศภาวะฉุกเฉินในหลายพื้นที่ ทหารและตำรวจถูกส่งออกมาเต็มถนน บางจุดถึงขั้นใช้แก๊สน้ำตายิงกระสุนยางเพื่อสลายม็อบ แต่ถามว่าได้ผลไหม เปล่าแล้วครับ มันยิ่งทำให้คนโกรธ เพราะประชาชนมองว่ารัฐบาลไม่เคยฟัง มีแต่จะใช้กำลังเข้าปราบ และนี่คือวงจรอุบาทว์ของการเมืองที่ไม่ฟังประชาชน ผลกระทบต่อการเมืองอินโดนีเซีย การเมืองอินโดนีเซียสั่นสะเทือนทันที รัฐบาลถูกตั้งคำถามเรื่องความ นักวิชาการออกมาเตือนว่า นี่คือสัญญาณว่ารัฐบาลกำลังสูญเสียความชอบธรรม หลายพรรคฝ่ายค้านใช้จังหวะนี้โจมตีรัฐบาลหนัก ขณะที่ประชาชนเริ่มพูดตรงๆว่า นี่ไม่ใช่รัฐบาลของประชาชน แต่เป็นรัฐบาลของนายทุนและชนชั้นนำ กระจกสะท้อนถึงเมืองไทย เพื่อนๆฟังแล้วลองย้อนมองเมืองไทย เรามีกฎหมายอะไรที่ผ่านแบบไม่ฟังเสียงประชาชนบ้าง เรามีการตัดสินใจของนักการเมืองกี่ครั้งที่เห็นชัดๆว่าเอื้อกับนายทุนมากกว่าคนเล็กคนน้อย แล้วเวลามีปัญหานักการเมืองไทยหายไปไหน อยู่ในบ้านหรู ขับรถหรู ใช้ชีวิตสบายๆหรือเปล่า อย่าลืมนะครับ ประชาชนไทยก็มีเลือด มีเนื้อ มีหัวใจ ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่อดทนได้ทุกเรื่องไปเรื่อยๆ ถ้าวันหนึ่งความเหลืออดมันระเบิดขึ้น ภาพที่เราเห็นในอินโดนีเซียวันนี้อาจเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ อุบล หาดใหญ่ก็ได้ นักการเมืองไทยต้องถามตัวเองว่า จะรอให้ประชาชนพังประตูบ้านเข้ามาแบบอินโดนีเซียก่อนเหรอ ถึงจะยอมฟัง หรือว่าจะเลือกแก้ปัญหาด้วยการฟังประชาชนตั้งแต่วันนี้ อินโดนีเซียกำลังสอนบทเรียนให้ทั้งโลกเห็นว่า ประชาชนไม่ใช่หมาก ไม่ใช่ทาส และไม่ใช่ของเล่นนักการเมือง ถ้าความเหลืออดมันเต็มล้น วันหนึ่งประชาชนก็พร้อมจะยืนขึ้น และเอาคืนทุกสิ่งที่ถูกพรากไป ประเทศไทยจะเดินซ้ำรอยนั้นหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับนักการเมืองว่าจะเลือกเส้นทางไหน จะฟังกระแสประชาชน หรือจะรอให้ประชาชนลุกขึ้นมาตะโกนด้วยเปลวไฟแบบที่เราเห็นในอินโดนีเซียวันนี้ เสียงตะโกน เสียงระเบิดแก๊สน้ำตา ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์และคอมเมนต์คุยกันครับผม ขอบคุณครับ